สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox map Brookhaven นะครับผม วันนี้ Brookhaven ก็ได้ อัปเดตมาใหม่นะ เป็นอัปเดตเกี่ยวกับบ้านหลังใหม่นะ ซึ่งพอผมไปดูมาแล้วรอบนึงก็น่ากลัวมากนะ น่าขนลุกมากเลยนะวันนี้ผมจะมารีวิวบ้านหลังนี้ให้ดูนะ พามาดูบ้านหลังใหม่ ไปรับชมกัน let's go บ้านนี้ก็จะอยู่อ่าตรงไหนนะ นี่จะอยู่อันสุดท้ายเลยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะเออนะผู้ชมเป็นบ้านเหมือนกระท่อมหลังเล็กๆบ้านร้างนะก็อัปเดตนี้เป็นเกี่ยวกับอ่า อะไรมันชื่ออะไรไม่รู้เอเตจี้มั้งไอ้ที่เป็นแบบเนี้ยอ่านว่า อ่าเอเนตี้เหรอ เอเนจี้ ไม่รู้ก็ขออภัยนะ มันเป็นสายเกี่ยวกับสายลับนะ โอเคทำกันเข้ามานะ พอเข้ามาก็เป็นบ้านล้าง บ้านล้างนะ มันจะมีห้องลับอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งตรงนี้มันเขียนว่าอะไรไม่รู้ตรงนี้จะเป็นผมเปิดนะ นี่ พอเราเข้ามาแล้วก็ผมแนะนำให้ เตรียม ไฟฉายอยู่ไหน โอเคเตรียมไฟฉายแล้วนะ แล้วก็ให้แนะนำเตรียมปืนไปด้วย ไม่รู้เพื่ออะไรเลยความเป็นจริงไม่ต้องเตรียมปืนไปด้วยก็ได้นะ เพราะว่าตอนนั้นผมเห็น ผมเห็นตัว อ่า ไอเนี่ย ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยมันทะลุกำแพงผมเคยเห็นอยู่ มันจะยืน แล้วจากนั้นก็ทะลุกำแพงผมเห็นอยู่รอบหนึ่งแบบน่ากลัวมาก ผมแนะนำแบบ บ้านเนี้ยเป็นเขาวงกตนะ เนี่ยมันจะเป็นเขาวงกตตรงเนี้ย เป็นห้องนอนนะ แบบโคตรน่ากลัว ดูรูปภาพนี้ดิ นอกจะมีตัวเลขเขียนตรงนี้นะไม่รู้ว่ามันคืออะไร นะ แบบพอผมลองไปดูแรกๆที่มันอัปเดตมาใหม่ มันก็แบบถือว่าน่ากลัวมากเลยนะ แทบจะแบบ <laughs> ไม่กล้าเลย แบบเป็นเขาวงกตเลยอะ พอมาครั้งนี้ก็ ไปไหนไม่รู้นะ ว่ามันเป็นเขาวงกต คุยอะไร นี่คืออะไรไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าไปทางไหนเดี๋ยวผมลงล่างก็แล้วกันนะ เดี๋ยวน่ากลัว เสียงอะไรไม่รู้ก็มาโห นี่เราจะเจอกับห้องเนี้ย เป็นห้องอะไรไม่รู้นะ สิ่งใหญ่ผมกลัวไฟกระพริบแล้วก็มืดไปเลย โอ้โห มันน่ากลัวเลยผู้ชม ตรงนี้มันคือจุดอะไรไม่รู้นะ เป็นประตูโห Nether อะไร เบียวไหมครับเฉย มันมีหลายทางผมจะไปทางนี้นะ มันผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ โอ้ย นึกว่าเกมผีอะเนี่ย ผู้สร้างครับทำไมผู้สร้างต้อง อ่าอัปเดตบ้านนี้ด้วยวะโคตรน่ากลัวเลย มันแบบผมต้องการเพื่อนหนึ่งคน อยากกินปืนผมไหมนะ เดี๋ยว ถือปืนก็มืดอีกโห เอ้ย เนี่ยเนี่ยผู้ชมที่ผมบอกอะ ไอตัวเล็กๆอะ โอ้ย เนี่ยมันจะทะลุกำแพง เนี่ยสิ่งเนี้ยผมหลอนเลย เนี่ยเจออีกแล้วเจอตัวน้อย หลงทางเหรอไปกับพี่ไหม อ๋อทางนี้ โอ้ยเสียงอะไรอีก ตรงนี้ผมไม่เคยมาเฮ้ จะเจอ ห้องเดิม เฮ้ยเดี๋ยว ช่วงผมจำได้ ว่า มันจะไม่มีดินตรงนี้ ตอนที่ผมเพิ่งเข้า มาบ้านมาครั้งแรกมันจะไม่มีตรงนี้ ผมว่าไม่ใช่แล้ว โอ้ย ไม่ใช่แล้ว เนี่ยมันจะมีห้องนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมตอนนั้นอ่ะ ผมเดินมาเป็นห้องลับห้องหนึ่งมันจะอยู่ อ่าตรงนี้นะเนี่ยตรงกำแพงตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นจุดอะไรไม่รู้นะ มองเห็นทะลุได้ งั้นผมเอาให้ดูเลยก็แล้วกันนะ อยากขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นทางตันแล้ว ส่วนห้องตรงนี้ก็เป็นห้องนอนนะที่ผมพาไปตอนเมื่อกี้ ลองไปทางนี้ก็ได้วะ แล้วไฟจะมากระพริบอะไรตอนนี้เนี่ย นี่ไงห้องเครื่องยนต์ที่ เป็นคืออะไรไม่รู้มันคืออะไรไม่รู้นะ ตรงนี้มันจะเขียนว่า อ่า Master Control มันหมายถึงอะไรเนี่ยควบคุมตรงนี้เป็นคันโยกเปิดได้นะนี่มันคืออะไร มันจะสตาร์ทเครื่องอุ้ยตก อุ้ยอุ้ยร้อนแล้ว เอออเฮ้ยผมบัก อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ อ่านว่าอะไรเนี่ย มันคืออะไรไม่รู้ เปิดไปก็ไม่มีอะไร น่ะมันจะมีตรงนี้คุณผู้ชมเป็นห้องลับนะ ที่แบบ โอ้ไม่กล้าเข้าไปเลย อันนี้คืออะไร โอ้ มันเป็นรูปภาพอะไรไม่รู้นะ ส่วนตรงเนี้ย โอ้ขนลุกแล้ว มันเป็นห้องอะไรไม่รู้เหมือนบูชายัน เป็นเกี่ยวกับอ่าผู้ชายกับ ผู้หญิง นะ โอ้ยหลอน สองคนนี้นะ ปิดไฟดีกว่า มันจะเป็นตัวเลขอะไรไม่รู้น่าเป็นไอ้อันนั้นนะ เราขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหมคุณผู้ชมวิธีขึ้นไปก็วิธีขึ้นไปก็กดตรงนี้ แค่นี้ ตอนที่ผมกดครั้งแรกตอนนั้นแบบแบบตกใจหมดเลยนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้ง ประมาณนี้ควันสีส้ม เราจะหาวาร์ปเรามาตรงนี้ แค่นี้ อันนั้นจะมีประมาณนี้ตรงห้องเนี้ยส่วนห้องตรงนั้นผมจำได้ว่าเคยเห็นนะ นี่ไงเนี่ยเป็นห้องตรงนี้คุณผู้ชม นี่ ตรงนี้ผมไม่รู้มันคืออะไร แบบเป็นห้องตู้แบบเนี้ย นอนได้ จะนอนแบบเนี้ย ทำได้ มันจะมีปุ่มคันโยกเนี้ยพอกดไปจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เออไอเรื่องตรงนั้นอะ ตอนที่ผมไปสำรวจตรงนั้นอะที่มันจะมีอ่าประตู Netherite ใช่ไหม ฮัลโหลถ้าเกิดเราทำการกดปุ่มเนี้ยมันจะมีเลเซอร์แบบนี้ใช่ไหม เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไร โอเคตรงนี้นะผู้ชม ถ้าเกิดเราดึงคันโยกตรงนั้นมันจะมีเลเซอร์ออกมานะ นี่จากตรงนี้ก็มาตรงนี้ จะเป็นตรงนี้นะ เป็นแกนตรงนี้ แล้วพวกสองปุ่มนี้มันคืออะไรไม่รู้นะโอเคนะครับผู้ชมผมขอพอแค่นี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับผม สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายตอนนี้ขอขอขอให้นี้นะว่าผมไม่ไหวแล้วเพราะว่า มันน่ากลัวเกินที่ผมจะรับมือได้นะเพราะว่า ผมเล่นคนเดียวไงอืม ส่วนพี่ผมก็ไม่เล่นไงขี้เกียจเล่นมั้ง ก็เลยมาทำคนเดียว ก็เลยทำไม่ไหวแล้วนะ มันน่ากลัวเกินแบบทำให้ผมจิตตกได้เลย นะครับผมส่วนห้องลับก็มีแค่ อ่าสาม สี่ห้องนะ นะครับผมเนี่ยสิ่งนี้แหละผมตกใจและกลัว แล้วก็มีเจ้าตัวน้อยด้วย ก็เสียง เสียงเอฟเฟกต์แล้วก็รูปภาพด้วยทำให้แบบผมจิตตกเลยนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย อ่า รู้สึกแปลกๆแล้ว อ่าช่างมันละกันผมไปประตู Netherite กันเถอะ เวลาไปนรก